สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปทำกิจกรรมนั่นเองนะคะ วันนี้เรามีกิจกรรมใหม่จะพาทุกคนไปนำเสนอก็คือการวาดภาพนั่นเองนะคะ ซึ่งการวาดภาพของเราเนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องไม่ธรรมดานะคะ การวาดภาพของเราในวันนี้ คือการวาดภาพอยู่บนริมทะเลทรายทุกคนอาจจะงงว่าเอ๊ะคืออะไรใช่ไหมไปค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศโดยรอบของร้านกันเลย ร้านที่เราจะพามาในวันนี้ จองไว้ที่คุณออนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ให้จานเสร็จแล้วก็ไปรับสีใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
ห้องไหนครับเลือกที่ห้องเลยครับ
เลือกได้ที่นั่งได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับข้างนอกก็ได้นะครับ
ตรงนู้นได้ไหมคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ทุกคนนี่นะคะ คือสิ่งที่เราเลือกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมานั่งอยู่บริเวณแถวนี้กันค่ะ ทุกคนคะหลังจากที่เราเข้ามาถึงนะคะ เขาก็จะให้ไปที่แคชเชียร์เนาะ และเราก็จะได้ถาดมาหลังจากที่เราชำระเงินเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขาก็จะให้มาเลือกบริเวณโซนนะคะ ตามที่นั่งต่างๆ ที่เขาจะมีไว้ให้นั่นเองนะคะ แน่นอนนะคะว่าก่อนที่คุณจะได้ทำคุณต้องหาแบบมาให้เขานะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะมีพี่ผู้ช่วยต่างๆ เขาจะมาช่วยเราในการเลือกสีแล้วก็เลือกแบบนะคะ หรือเราจะอยากได้อะไรก็ได้ที่เราต้องการก็คือหาแบบมาให้นะคะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ว่าวันนี้สิ่งที่เราจะได้แบบออกมาดีไหมปะ สีมาได้แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะกำลังรอแบบนะคะ เดี๋ยวจะวาดให้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นผ้ากันเปื้อน
คุณลูกค้าทราบหรือยังครับว่าลูกค้าได้
ค่ะ
voucher เครื่องดื่มสองแก้วอะครับ
อะไรนะคะ
คุณลูกค้าได้ voucher เครื่องดื่มฟรีสองแก้วใช่ครับ
เครื่องดื่มอ๋อ ก็คือให้สั่งได้เลย อะไรก็ได้เหรอคะ
สั่ง ได้หมดทุกอย่างยกเว้นแอลกอฮอล์ครับ
อ๋องั้นหนูเอา
เดี๋ยวผมเอามาให้ดูกัน
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่นะคะ ผ้ากันเปื้อน สวมชุดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นชุดผ้ากันเปื้อนเนาะ เพื่อที่จะไม่ให้เลอะเสื้อผ้ากับที่เราใส่มานะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูว่าสิ่งที่เราวาดจะตรงกับแบบที่เราจะตั้งโชว์ให้ทุกคนดูไหม ไปดูกันค่ะ ขอใช้เวลาทำสมาธิก่อนนะคะ มาดูได้ ยังไม่เสร็จ อันนี้แค่ร่างๆ
A few moments later.
ทุกคนผลงานของเราเสร็จแล้ว เป็นไง ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงเลยนะ กว่าจะได้ภาพนี้มา จะบอกว่าอาจจะไม่ได้สวยเหมือนแบบ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะว่าแบบของเราจริงๆเป็นยังไง แต่อันเนี้ยเราทำตามแบบนะ ซึ่งอาจจะไม่ได้เหมือน 100% นะคะ ต้องบอกก่อนนะ มันยากมาก ขอโหวตนะคะ สวยไหมคะ คือภูมิใจมาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย